สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ WitFord Beyond นะครับ วันนี้ผมนำรถ ตัวท็อปสุดของ Ford นะครับมาให้ดูนะครับ เป็น Ford Ranger Raptor นะครับ เป็นตัวที่ท็อปที่สุดของกระบะ ในของ Ford แล้วครับผม แต่เรามาเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้ผมเปลี่ยนโฉม Raptor นะครับ โดย standard จาก standard นะครับ มาเป็นตัวรุ่นพี่ของเขาอีกครับ เป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบอเมริกาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า คันนี้นะครับ แต่งออกมาแล้วเนี่ย จะเหมือนของแท้แค่ไหนครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับ ที่ผมนะครับแต่งให้นะครับ คันนี้มันจะเป็นนายเป็นสไตล์แบบว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ในโทนอเมริกานะครับ ซึ่ง ที่ผมแต่งให้นะครับ ก็จะคือเปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนทั้งชิ้น เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของแก้มตรงนี้นะครับผม ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับ เราก็ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่ให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าไอ้ที่เปลี่ยนเพิ่มเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวชุดหน้านี้นะครับผมชุดหน้านี้เนี่ยนะครับ เรา ทำงานขึ้นมาอาบคือเราทำแบบของตัวอเมริกาขึ้นมานะครับ โดยยกของกันชน Raptor เดิมนะครับ ทิ้งไปเลยลืม Raptor อันเก่าไปเลยนะครับ เราทำขึ้นมาใหม่ทั้งชิ้นนะครับ ก็คือว่าทั้งกระจังหน้าแบบใหญ่ตัวนี้นะครับ โลโก้นะครับ กันชนล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยครับ อ่า อันนี้คือเราทำบล็อกใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวบล็อกไฟตรงนี้ด้วยครับ ซึ่งไฟเดิมของตัว Raptor เนี่ยมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลย ซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นไฟแบบเดียวกับที่ใช้ในตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวอเมริกาเลยนะครับ ก็จะมีไฟ Daylight ขึ้นติดตรงนี้นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าตัว F Sport นะครับ ไฟชุดนี้นะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ผมก็ ยกใหม่ของอันเก่านะครับ แล้วก็เพิ่มมาเพิ่มตัว คีบตรงนี้ตรงนี้เข้ามานะครับ เพราะว่าฝากระโปรงเดิมเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้นะครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เพิ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นมิติของตัว รถให้เหมือนอเมริกามากที่สุดคันนี้คือง่ายๆว่าถ้าเอางานอเมริกามาเทียบกับคันนี้เนี่ยดูไม่ออกแน่ๆนะครับผม เดี๋ยวดูด้านด้านข้างกันสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเดิมทีนะครับคันนี้เนี่ยนะครับ มันยกสูงที่สองนิ้วอยู่แล้วนะครับ แต่เพิ่นลูกค้า ต้องการล้อที่มัน แบบใหญ่ๆนะครับ เราก็ต้องทำการยกขึ้นอีกประมาณสองนิ้วนะครับ ก็ประมาณสักสี่นิ้วตอนนี้ครับยก เพราะว่าล้อที่ ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขนาดยี่สิบสองนะครับผม ซึ่งยางตัวนี้จะเป็นยาง AMP นะครับ ขนาดยางที่ สามสองห้า ห้าสิบ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่ง จะมารับกับล้อที่ค่อนข้าง ออฟค่อนข้างโหดนะครับ ซึ่งออฟคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณออฟสี่ลบสี่สี่นะครับ ออฟสิบสี่ลบลบออฟลบสี่สี่คืออะไรนะครับ ก็คือว่า ล้อเนี่ยมันจะหุบเข้าไปนะครับ ซึ่งทำให้ หายางที่มาใส่เนี่ยค่อนข้างยากนะครับผม และจะทำให้รถดูเป็นอเมริกามากขึ้นนะครับ ไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันใกล้ๆนิดตรงล้อนิดนึงครับ จะมีตัวดิสเบรกนะครับ ซึ่ง เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าล้อเนี่ยมันขนาดยี่สิบสอง ถ้าเราใช้ดิสเบรกเดิมเนี่ย มันจะดูไม่เข้าและไม่เต็มของตัวซุ้มล้อนะครับจะจะไม่เต็มล้อนะครับ เราก็เปลี่ยน ดิสเบรกเป็นของยี่ห้อ Run Stop นะครับตัวนี้นะครับ แต่เราใช้คาลิเปอร์เดิมนะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเพิ่มเรื่องของตัวการเบรกที่ดีขึ้นนะครับ การจับที่ เร็วขึ้น เพราะว่าจานมันใหญ่นะครับ รอบการจับมันจะดีกว่าเดิมนะครับผม ส่วนเรื่องโช้คนะครับ ก็จะเป็นโช้คของตัว standard ที่แถมมาให้กับตัว รถเดิมอยู่แล้ว จะเป็นตัว Fox นะครับ เป็นตัว Fox ที่เป็นกระบอกสีฟ้า ซึ่ง เดิมทีมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ครับผม ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ที่เป็นเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งที่ เพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟของตัว เอส ที อี ดี นะครับผม จะเป็นตัวไฟ ง่ายๆไฟ สปอตไลท์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพื่อเวลาเราออกทริปออกอะไรเนี่ย สามารถใช้ตัวนี้เพิ่มส่องสว่างได้เพิ่มเติมครับผม ด้านข้างกันสักหน่อยครับผม ด้านข้างเราก็เปลี่ยนกระจกของตัว อันเดิมนะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกระจกที่ แบบเดียวกับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวอเมริกานะครับ ก็จะค่อนข้างยิ่งใหญ่สักนิดนึงนะครับ มี ออกมาหูช้างค่อนข้าง ใหญ่เลยนะครับผม การใช้งานจะเป็นแบบสองแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะดูการใช้งานของกระจก เดี๋ยวจะดูการใช้งานของกระจกตัวบานใหญ่นี้กันสักนิดนึงนะครับ ก็คือ มันสามารถมีสอง ระบบนะครับ คือตัวนี้ข้างบนเนี้ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ด้านล่างเนี่ยจะไม่สามารถปรับได้ ซึ่งด้านล่างเราจะดูไว้ดูแถบด้านล่างนะครับ จะมีการใช้งานแบบ สองรูปแบบเลยนะครับ ตัวนี้ครับผม ไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับ ภายในของเรานะครับ ได้เปลี่ยนตัว พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ Alcantara มา แล้วก็ตัวครอบๆนี่จะเป็นตัวแบบ Kevlar นะครับ เป็นงานทำขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบความสปอร์ตมากนะครับ แล้วก็ สวยงามที่สำคัญเลยมันคือมันสวยงามมากครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหลังเรามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยนะครับ คนหลายคนอาจจะงงว่า มันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยจะเป็นโคมไฟรมดำนะครับผมซึ่งโคมไฟตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ เป็นโคมไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะมีเวลาเราเรากดเบรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูมันจะมีไฟขึ้นมาเป็นตัว U นะครับอ่า อ่ามันจะมีไฟขึ้นมาตัว U ซึ่งเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้น เวลาเราเปิดไฟกลางคืนนะครับ แล้วก็ไฟตรงท่านี้จะเป็นไฟถอยเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับผมไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ด้านของด้านหลังเนี่ยครับไอ้ตรงนี้เนี่ยโดยปกติของเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับ เราก็เพิ่มเติมให้ลูกค้าเข้าไปนะครับเป็นเป็นตัวอเมริกานะครับเพราะตัวอเมริกามีนะครับผมเขาเรียกว่าหางเป็ดนะครับ ก็จะเป็นยื่นๆออกมาแบบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ตัวอักษร Raptor ยังชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะครับผม และที่เด็ดกว่านั้นนะครับคันนี้นะครับเพิ่มความโหดนะครับ ให้กับตัวรถมากขึ้นคือตัวท่อนะครับ ท่อที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นยี่ห้อของ Mavic นะครับผมจะเป็นท่อ ปลาย Kevlar นะครับ ซึ่งตัวท่อตัวนี้เนี่ยจะเป็นท่อสูตรด้วยนะครับ ซึ่งเราจะไล่ตั้งแต่ตัว header เลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัว header มามาทันมาถึงปลายนะครับ แล้วก็ครอบ ปลายด้วยตัว Kevlar นะครับ เป็นยังไงครับ กับที่ชมรีวิวไปเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งที่ค่อนข้างจัดเต็มขนาดนี้นะครับ หรือว่าเป็นตัวแต่งทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับมาเป็นเป็นเบอร์โทรนะครับ หรือว่าเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ถ้าสนใจแต่งแบบนี้นะครับ เข้ามาคุยกันก่อนนะครับ บอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ย ลูกค้า จ่ายเงินค่าชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะครับ เพราะเนื่องจาก แต่งไปทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้เนี่ย สนใจโทรปรึกษาก่อนนะครับว่า จะมีแบบไหนบ้างอะไรบ้าง วันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าคลิป หน้าถัดไปนะครับ มีอะไรบ้าง วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ